ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2561 วันที่วงการฟุตบอลของไทยต้องเปิดหน้าจารึกประวัติศาสตร์บทใหม่กับศึกลูกหนังเจลีก ไม่ใช่เพียงแค่เหล่าแฟนบอลอาทิตย์อุทัยเท่านั้นครับที่ต่างจับจ้องรอคอย มันยังหมายถึงแฟนฟุตบอลชาวไทยก็ต่างเฝ้าติดตามให้วันนั้นมาถึง เพราะวันนั้นเป็นการประเดิมฟาดแข้งของ2นักเตะจากประเทศไทย มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจากสโมสรซันเฟรเช่ฮิโรชิมาและเจ ชนาธิปสงกระสินจากสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร เราจะพบเห็นแฟนฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างซันเฟรเช่ฮิโรชิมาที่พร้อมใจใส่เสื้อสีม่วงเขียวทยอยเข้ามาในบริเวณสนามกันอย่างไม่ขาดสาย หรือแม้แต่ทีมเยือนอย่างคอนซาโดเรซัปโปโรที่เดินทางมานับพันกิโลเพื่อมาให้กำลังใจทีมรักของพวกเขา ไม่เพียงแค่แฟนฟุตบอล2ทีมเท่านั้นนะครับ เรายังมีโอกาสเห็นแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เข้ามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ก็ไม่น้อยเลยทีเดียว และเอดิออนสเตเดียมบ้านของซานเฟรเช่ฮิโรชิมาที่แห่งนี้จะถูกจารึกเอาไว้ว่ามันคือสนามแห่งศึกประวัติศาสตร์แดนสยามในครั้งนี้ หลังขวบปีที่ผ่านมาการมาถึงแดนอาทิตย์อุทัยของเจชนาธิปสงกระสินเขาได้สร้างความมหัศจรรย์ไว้มากมาย ส่งผลให้ผู้ที่ตามมาทีหลังอย่างมุ้ยธีรศิลป์แดงดาต้องรับไว้ซึ่งความคาดหวังจากทั้งสโมสรเองและแฟนฟุตบอลชาวฮิโรชิมาเอาละครับ เราจะไปสัมผัสความรู้สึกนั้นจากเจ้าตัวกันดีกว่าว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเขารู้สึกอย่างไร
มันเป็นความรู้สึกของนักฟุตบอลทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเคในไทยลีกมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราชินกับสภาพแวดล้อมมันแล้วอ่ะเราชินกับแฟนบอลชินกับสภาพสนามชินกับสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเคเราก็สามารถโฟกัสไปในสนามได้อะไรเงี้ยอันนี้คือแบบสนามก็เป็นครั้งแรกที่แข่งจริงๆอะไรเงี้ยเป็นเจลีกนัดแรกของผมด้วยแล้วก็แบบเล่นต่อหน้าแฟนบอลซึ่งแบบผมก็ไม่รู้ว่าแบบเขามีความรู้สึกมีความคิดยังไงกับผมบ้างครั้งแรกแล้วมันเป็นสภาพแวดล้อมใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันไม่มีเกมมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นความรู้สึกครั้งแรกแบบความรู้สึกเดียวกัน อย่างที่บอกก่อนลงหรือว่าตอนลงเนี่ย <laughs> มันมีหลายความรู้สึกมากอะไรเงี้ยเราก็คาดหวังกับตัวเองไว้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วมันทำได้ไม่ดีมันก็คงแบบคงรู้สึกไม่โอเคอะไรเงี้ย
ก่อนที่จะลงสนามก็ถ่ายรูปกับครอบครัวเขา พี่บีและน้องมาริดถ่ายผมก็บอกว่าเต็มที่พี่อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดกับเขาอะไรเงี้ยพอลงไปในสนามเราต่างคนต่างเต็มที่อยู่แล้ว
มันยิงได้เลยมันก็เลยทำให้เราผ่อนคลายแบบความกดดันอะไรเงี้ยมันก็แบบหายไปเกือบหมดเลยอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกที่ดีนะแบบว่ามันยิงได้ในนัดแรกอะไรเงี้ยหลายๆอย่างมันน่าจะแบบโอเคขึ้นเราน่าจะรีแลกซ์มากขึ้นเราน่าจะแบบไม่ต้องแบกรับความกดดันไว้มากเท่าเดิมแล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าโอเคมันเป็นนัดแรกมันยังไม่ได้บอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะสวยหรูอะไรเงี้ย
แน่นอนเมื่อเราพบกับความพ่ายแพ้ มันก็ต้องมาพร้อมกับความผิดหวังในความผิดหวังของผมมันก็อาจจะมีความดีใจ ที่อย่างน้อย พี่ชายผมจารึกประวัติศาสตร์ไว้ให้กับนักเตะไทยได้อะไรเงี้ย ผมก็เหมือนแบบก็ได้แค่แบบมาเล่นก่อนอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เป็นคนที่อาจจะพาทำให้เขายอมรับในตัวนักเตะไทยมากขึ้นแต่พอพี่มุ้ยมาหรือพี่อุ้มมานั่นก็คือสิ่งที่จะการันตีว่าเอ้ยนักเตะไทยมันก็ไม่ไปด้อยกว่านักเตะเจลีกนะอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมีความภูมิใจในตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย
ในช่วงเวลานั้นอ่ะมันก็ดีใจมันก็มีความสุขแหละหลังเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าพออีกวันหนึ่งมันก็ต้องแบบยังต้องทำงานหนัก ยังต้องโฟกัสถึงในเกมต่อๆไปเพื่อที่จะแบบทำผลงานให้มันดีต่อเนื่องเลย
และนั่นคือปฐมบทในแดนอาทิตย์อุทัยของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากับการขีดเขียนประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลในบ้านเราแม้ลึกๆแล้วเจ้าตัวจะไม่ค่อยชอบกับคำว่าประวัติศาสตร์ก็ตามทีแต่ประวัติศาสตร์ที่เขาสร้างไว้ก็คือหนังสือแห่งประสบการณ์ที่มีไว้ให้กับนักฟุตบอลรุ่นต่อๆไปได้ศึกษาแล้วนำมาปรับใช้ให้ก้าวไปเหนือคำว่าประวัติศาสตร์ในวันนี้